กำลังใจดีมากเลยกำลังใจดีมากเลย
มารับมารับ
กำลังใจดีมากเลย สู้ๆนะสู้ๆนะ
สุด
เออ
กำลังใจไปไหนแล้ว
ๆ
โอเคจ้า
ไปแล้วนะคะ
กำลังใจหล่อมาก กำลังใจหล่อมาก
มารับมารับ
สู้ๆนะสู้ๆนะ
ชอบออกสื่อสุด
กำลังใจไปไหนแล้วล่ะ
ๆไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
มา
มารับมารับ
หล่อมาก สู้ๆนะสู้ๆนะ
ไม่ชอบออกสื่อสุด
เออ วันนี้มาไง
กำลังใจไปไหนแล้ว
พี่แอมพี่แอมอย่าเพิ่งหลบค่ะ พี่แอมหล่อมาก